ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรามีเกม Roblox กันอีกเช่นเคยแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Start Survey หรือที่แปลเป็นไทยว่าเริ่มสำรวจนั่นเอง เราให้มันโหลดก่อนดีกว่า อ๋อ โอเค นี่ไงมาแล้ว เริ่มการสำรวจ ใช่ เริ่มการสำรวจ เอ๊ะ เพิ่มไฟนิดหน่อย คุณมีวันที่ดีหรือไม่ ใช่ ค่อยหยิบแล้วกัน ลงไปรอบๆสักครู่สิ คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ โอ้ คุ้นเคย คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน เออ นี่เราเป็นวิญญาณแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ที่มันถามว่าเราอยู่ที่ไหนนี่ อันนี้อย่ากวน อันนี้อย่ากวนตีนดีกว่า งั้นก็ไม่แล้วกัน โอ้โห เกือบตาย <sighs> เคยอยู่ <laughs> คุณคิดว่าสามารถโกหกเราได้หรือไม่ ถ้าไม่มีคำว่าท่าหรอก คุณเชื่อว่าเราจะไม่รู้ความจริงหรือไม่ โอ้โห คงจะใช่ละมั้ง เองก็รู้ความจริงมาเยอะแล้วนี่นา ความสำ ไม่เป็นไร มองไม่ทันหรอก เอ ดังนั้นจงระวังให้ดีเข้าใจไหม เข้าใจฮะ กูก็เคยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมั้ง คุณเคยรู้สึกเหมือนใคร ในห้องของคุณไหม What do you say? No. คงจะใช่มั้ง เพราะตัวเรากำลังนอนอยู่ สงสัยว่านอนละมั้ง คุณ คุณเชื่อว่ามีพระเจ้าหรือไม่ จริงหรือไม่ ซีเรียลหรือเค้กนะ อืม ซีเรียลหรือเค้กไม่รู้ <coughs> คุณเชื่อว่ามีพระเจ้าหรือไม่นะ อืม ไม่รู้สิ น่าจะไม่ คุณกลัวความมืดไหม ก็คงจะใช่อยู่แหละ แต่ตอนเช้าไม่ว่า แต่ตอน แต่ตอนเช้ากับตอนกลางคืนไม่ว่าหรอก แต่ว่าไอตอนไอตอนไฟดับนี่ระเบิดตุ้มเลย คุณกำลังตอบคำถามเหล่านี้จากเจ็ด ไม่รู้ เกือบจะแน่นอนอีกรอบละ พอเถอะ ถามคำถามนี้มาสองรอบแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าโกหกต่อไปแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันแล้วมันโอกาสแบบศูนย์เลยมันมันจะเกิดอะไรขึ้น คือแบบมันจะมีคนเข้ามาแล้วก็ตูมเลยเหรอ ก็แน่ใจหรือ กูใช่มั้ง อือหือ การแปลนั้นมันดีดีการแปลนั้นมันดีจริงๆอ่าเออโอ้ยแม่งทำคลิปมามาแต่มาแบบตั้งแต่เช้าเลย เออ ลองดูก่อน คนมีลูกกลัวไหม โอ้เดี๋ยวนะเอาแล้วกูขมือกันเลย ก็ ก็ลองไว้ก่อนแล้วกัน คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณไหม โอ้ยอยู่ในห้องพอดีเลย สบาย <coughs> ถ้าไฟดับกูจะกลัวใช่ไหม แล้วมึงจะเปิดทำอาหารเลยนะ มึงจะเปิดประตูทำไมเพื่อน คือมึงอยากเข้าห้องน้ำดีๆมึงก็ มึงก็แบบขอประตูหน่อยก็ได้เดี๋ยวกูเดินไปเปิดให้ มึงเอาไหม แม่งแอบมาเปิดประตูโดยไม่ได้รับอนุญาต <coughs> กูรู้เหรอว่ามันจากประเทศไทย <coughs> แต่ถ้าจะแปลกกว่านี้ก็ไม่รู้หรอก <coughs> เออ อืม คนเดียวคนเดียวหรือ ไม่รู้ น่าจะ บอ กวน ไม่มีใครเลย <coughs> เคยคำแปลมันจังอ่ะกูไหมเนี่ย มึงพูดว่าไงนะ กูไม่รู้จักแต่กูจะหันเว้ย โอ้ย <coughs> เริ่มหลอนๆแล้วไง <coughs> มาแล้วไงพี่ โอเค จบแค่นี้แหละ